เพื่อนบ้าง นะครับ แซ่บ ยอดครับ ครับ สวัสดีครับผม NiKyTV และก็เพจนิกกี้กินไปทั่ว มื้อนี้ผมสิพาพี่น้องมากิน นี่ครับ ตำมั่วหอยแครงแซ่บๆยั่วๆน้ำกันครับ เผ็ดพร้อม <laughs> สบายปากลำบากตูดครับ <laughs> นี่ครับวัตถุดิบ ก็จะมีหอยแครง ข้าวโพด ไหลบัวหมักถั่วหมักพริกหมักเขือหมักนาว หอมเปรย์หมูยอ ก็คร่าวๆกับประมาณนี้เอาไปลุยเลยครับ ไปตำสู่พี่สู่น้องเบิ้งว่ามันตำเฮ็ดกินตั้งไหนเพื่อ FC สิเอาไปตำกินอยู่บ้านอยู่เฮียน ไปลุยกันเลยครับตำพริกก่อนเลย โอ้ยุ่งง่ายหลายครับพี่น้องมึงพุ่นนะ พริกนี่ มักเผ็ดครับ ทั้งพริกแห้งพริก แห้งพริกสดผมใส่ลงไปเลย มีสตอพร้อมนะครับเด้อผมลืมบอกมีสตอพร้อมสตอผมใส่2หน่วย พริกต่อด้วย ถั่วครับ ถั่วนี่ก็ถั่วพอผมปลูกครับ ปลูกไว้อยู่นะ ปลอดสารพิษ ปาดมะเขือใส่ครับมะเขือผม ใส่3หน่วยครับ เหมือนเดิมครับสูตรผมบ่มีตายตัวครับ มักหน่อยมักหลายใส่ลงไปเลย นาวเหมือนเดิมครับใส่หน่วยหนึ่งครับ น้ำปลาร้าครับ น้ำกระเทียมดองครับ น้ำปลาครับ หมดเจาะหอดกันผงนัวครับ ผงนัวช้อนหนึ่งครับ น้ำตาลปี๊บครับ น้ำตาลปี๊บนี่ใส่จัก 2 ช้อนครับ เพราะว่าเครื่องมันหลาย เดี๋ยวซิมเบิ่ง คนละซิมเบิ่งน้ำตำเฮาครับ กินกับข้าวปุ้นแซ่บๆ น้ำปลาแดกครับ พระเอกนี่คือน้ำปลาแดกครับ มาบ่นี่ ใส่ไหลบัวลงไปครับ ใส่ข้าวโพดครับ ข้าวโพดนี่มีทุกคลิปเอาโลดครับ มักกินครับข้าวโพดครับ ผมใส่สองหน่วยเลย มักแฮงไง เอ้า ใส่จักหน่วยครึ่งซะไป <laughs> นี่ครับ หมูยอครับ <laughs> อันละ 30 บาทครับ หมูยอ ใส่หมดเลย แม่ค้ากะ แม่ค้าเพ็ญครับ ขายอยู่ตลาดสดบ้านเฮาเนี่ย แท่งละ 30 บาทครับ หอมเปรย์ครับ หอมเปรย์ผมสิใส่ต้นหนึ่ง สะตอ นี่ครับ พระเอก หอยแครง ผมซื้อมาครึ่งโลครับ ใส่ลงไป โอ้ เอาคนครับบัดนี้ เดี๋ยวผมให้เบิ่ง เพื่อนเบิ่ง นะครับ แซ่บ ยอดครับ ก็ เอานี่ถามเพื่อนบ้าง โอ้สุดยอดครับเบิ้ง ตำมั่วหอยแครงครับ แซ่บๆน้ำกัน เห็นปะ สุดยอดครับพี่น้อง <coughs> โอ้แซ่บ สตอหวานเจี๊ยบเลยครับสตอ <coughs> ยุ่งกับหลายๆพี่น้อง ผมลืมบวง ไว้สดน้ำครับ <coughs> ไอ้บัวกับหวานหวาน อยากสดข้าวโพดครับ ว่า สุดยอด โอ้แซ่บแซ่บ โอ้ ข้าวโพดอยู่ไสวะ สดข้าวโพดด้วย มา หลายคักหลายแน่ สุดยอด โอ้เผ็ด สุดยอดพี่น้อง โอ้อิ่มครับพี่น้อง เดี๋ยว EP นี้ก็ขอนำเสนอเพียงเท่านี้ เจอกัน EP หน้า สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ